Concept Biology concept ที่ 1 สิ่งมีชีวิตต้องประกอบคุณสมบัติที่สำคัญ 5 ประการดังนี้ 1. มีกระบวนการเมตาบอลิซึม 2. มีกระบวนการสืบพันธุ์และการเจริญเติบโต 3. มีกระบวนการตอบสนองต่อสิ่งเร้า 4. มีกระบวนการควบคุมสมดุลของร่างกาย 5. มีการจัดระบบ concept ที่ 2 กระบวนการเมตาบอลิซึม เมตาบอลิซึมเป็นปฏิกิริยาเคมีต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิต เพื่อสลายสารและสังเคราะห์สารขึ้น แบ่งออกเป็น 2 แบบ คือ แคตาบอลิซึม คือเป็นการสลายสารอินทรีย์จากใหญ่ไปเล็ก จะได้พลังงานออกมา แอนาบอลิซึมคือการสร้างสารอินทรีย์จากเล็กไปใหญ่ ต้องใช้พลังงานจากแคตาบอลิซึม concept ที่ 3 การจัดระบบของสิ่งมีชีวิต เรียงจากเล็กไปใหญ่ มีเซลล์ ทิชชู ออร์แกน organ system และออร์แกนิซึม Bio Set 1 Active Transport ลำเลียงสารเข้าออกเซลล์ การคลอดเกี่ยวเซลล์ Cleavage furrow Food vacuole ออร์แกเนลเก็บอาหาร Fermentation กระบวนการสร้างแอลกอฮอล์ Kinetochore โปรตีนที่เซนโทรเมียร์ ไมโทคอนเดรีย ออร์แกเนลสร้างพลังงาน Phosphorylation กระบวนการสร้าง ATP Tonicity สภาพตึงตัว เซต 2 จุดแยกการจำลองตัว Replication Fork Dihybrid Cross การผสมสองลักษณะ DNA พาหะ เวกเตอร์ Complete Flower ดอกสมบูรณ์ Aerating Root รากหายใจ ลำต้นคล้ายใบ คลาดอฟิล Left tendril ใบมือเกาะ ลำต้นมือเกาะ Tendril stem เซต 3 ซูเบอริน สารที่มีคุณสมบัติกันน้ำ รากหนาม Thorny Root Wood เนื้อไม้ เส้นใบก็คือเวน Senescence การเสื่อมตามอายุ หลอดเลือดที่มีความจุ Capacitance Vessel Cardiac Cycle รอบการทำงานของหัวใจ เอเทรียมซ้าย Left atrium เซต 4 Pericardium ถุงเยื่อหุ้มหัวใจ B Lymphocyte เม็ดเลือดขาวชนิดบี Cell body ตัวเซลล์ Beta cell เซลล์บีตา คอพอกธรรมดา Simple goiter Receptor หน่วยรับความรู้สึกการสะอึก Hiccup Glomerulus กลุ่มเส้นเลือดฝอย เซต 5 กลุ่มหลอดเลือดฝอย Vasa recta Vena cava หลอดเลือดกลุ่มเวนขนาดใหญ่ เซลล์ฟาโกไซต์ Phagocyte cell Action Potential การเกิดกระแสประสาท ปลายประสาทอิสระ Free Nerve Ending Nerve Ring เส้นประสาทวงแหวน เซลล์รูปแท่ง Rod cell Poly A tail โครงสร้างเติมสาย mRNA Idiom I'm excellent ฉันสบายดีสุดๆ เที่ยวให้สนุก Have a good trip. I will take it ฉันเอาอันนี้ Everything is ready ทุกอย่างพร้อมแล้ว เกือบจะเสร็จแล้ว Almost done. Don't waste my time อย่าทำให้ฉันเสียเวลา Is it far? มันอยู่ไกลไหม ถึงเวลาต้องไป It's time to go. Call me tomorrow พรุ่งนี้โทรหาฉันนะ อ๋อเข้าใจละ I see. You shock me คุณทำให้ฉันตกใจ ใช้การไม่ได้ Out of order. Sooner or later ไม่เร็วก็ช้า พอจะเดาออกว่า Read between the lines อยู่ระหว่างทางไป I'm on my way. Call it a day เลิกทำบางสิ่ง Good thinking รอบคอบดีมาก ปัญหาแก้ยาก A hot potato. When you let go คุณจะ grow ขึ้น ทุกอย่างเกิดขึ้น Everything happen ทั้งหมดที่ฉันเห็น All I see. Special to me พิเศษสำหรับฉัน เสียดายจัง So sad. Behind there be a light จะมีแสงสว่าง ผู้หญิงที่หย่าร้าง Divorcee. It's okay ไม่เป็นไร ไม่คาดหวังมากไป Expect nothing ใช้เวลากับบางสิ่ง Something take time ไม่ต้องเกรงใจกัน Be my guest. In the red คือเป็นหนี้ Suddenly ทันทีทันใด อยู่ใกล้ๆ Around the corner. Fender bender อุบัติเหตุเล็กน้อย ประสบการณ์น้อย Wet behind the ear. Gray area พื้นที่สีเทา Black out เป็นลมหมดสติ Temporary ชั่วคราว Let me think about ให้ฉันคิดดูก่อน Get on ขี่ม้าขึ้นรถ สารภาพให้หมด Come clean. Spill the beans เปิดเผยความลับ กินเยอะเหมือนกับ Eat like a horse. Back and forth เดินไปเดินมา จงจำไว้ว่า Bear in mind. Bottom line ท้ายที่สุด ไม่รักษาคำพูด Break a promise. Deal with ติดต่อกับหายไปอย่างลับๆ Fade away. Child play ทำง่าย ท่องจำขึ้นใจ Learn by heart ป่วยหนักมาก As sick as a dog. John Hancock ลายมือชื่อ Hang out คือออกไปเที่ยว ความเปล่าเปลี่ยว Lonely. As dry as mummy เหี่ยวแห้ง เพราะขาดแคลน For lack of มองตลอด Gaze at. Get the sack ถูกปลดออกจากงาน ทะเยอทะยาน Eager for ประจบสอพอ Fall on ผูกขาดตัดตอน Flame out ถ่านไฟเก่า An old flame ปกป้องเข้าข้าง On one's side. On one's mind คิดเกี่ยวกับ เมื่อได้รับ On receipt. Bound up with เกี่ยวโยงกันอย่างหนาแน่น ทำให้เรื่องแดง Bring to light. Bring to mind ฟื้นความจำ ทุกวิถีทาง By all means. Woman in line for 5 hours at popular theme park collapses, tells him to re-end the line. Netizens are split in their opinion. HK01 reports that a woman from China recently visited a popular theme park in Shanghai. She had been in line for over 5 hours, but when she returned from the restroom, the park told her to go back to the line, which made her so stressed that she fell to the ground and burst into tears. According to local media report, the woman had been in line for 5 hours on a ride But she needed to use the restroom. In the meantime, she asked the staff in charge of the race for a bathroom card so she could temporarily leave the queue to go to the restroom. However, because she went to the restroom 20 minutes past the designated time, she was told that she had to re-enter the queue after returning, which made her furious and she fell to the ground before bursting into tears.